มาเด้อกินก๋วยเตี๋ยวเด้อ ตอนอาม่านี่หิว
มีเธอเป็นเสียงเพล
เอ๊ะกี่โมงละ
ง ในใจ
ขอบคุณค่ะทำไมไม่ได้ยินเสียงไอติมเลย ขอบคุณค่ะ
No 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 ชอบชอบคนสวัสดีครับ
เห็นขายลอตเตอรี่
ขวามือคนไหนโยก
ขอบคุณค่ะคุณหนุ่ยขอบคุณค่ะ
คนไหนลุกขึ้นมาโยกด้วยกัน
อยากจะได้รูปจังเลยแต่แคปไม่ทันละ
ขอได้แฟนกลับบ้านทุกท่านนะครับผม
คุณเป็นยังไง ไอสบายดีค่ะแบ่งตั้งแต่
พร้อมกันเด้อพร้อมกันเด้อพร้อมกันเด้อ
ขึ้นมาซื้อบ่อย
ถ้าเธอที่บ้างอยู่แล้วฉันคงขอ
ยังก็ เห็นขายลอตเตอรี่แบ่ง
เวลาที่เธอนั้นเหงาขอแค่เพียง
แบ่งตั้งแต่ขึ้นมารัฐบาลบ่เคยแบ่งจักเถื่อ
ได้ส่งเสียง ฉันจะไปหาเธอ
บ่